การสูบนะครับผมไม่ได้เจียนป่ะเดิมๆเลยนะครับผมแล้วข้อเนี่ยมันจะขยับได้นิดนึงเนี่ย นะเพื่อระยะเวลาเครื่องมันร้อนอ่ะมันจะขยายตัวแล้วถ้าเหล็กมันขยายตัวแล้วมันมันขยายออกไปไม่ได้ ก้านจะล็อก ลูกปืนจะแตกเนี่ยลูกปืนเนี่ยจะแตกอันนี้คือข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดิมๆเลยก้านนะครับผมไวร้อยเดิมๆเลยนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังทุกอย่างนะครับเดี๋ยวพี่มาประกอบให้อีกทีว่ามันต้องดูตรงไหนเช็คตรงไหนอีกทีนึงนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้ดูชุด หนึ่งร้อยสิบ ไอ Super Cub บล็อกเครื่องตัวเก่าตัว เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า ที่เป็นบล็อกเครื่องตัวเก่านะอันนี้จะเป็น ห้าสิบแปดชักห้าก้าน Y ร้อยนะครับ ถ่วงข้อชักถาวรนะครับผมอันนี้อ่าถือว่าเป็นท่อนตรงที่ครบหน้าแล้วก็ไล่แก๊สน้ำมันเก้าสิบห้านะครับชุดนี้เป็นรถทริปสไตล์ touring ซิ่งๆหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้จริงๆแล้วเป็นลูกค้าเก่าแหละนะครับผมเป็นช่างด้วย อ่าเดี๋ยวขอปิดแป๊บหนึ่งนะโอเค อ่าไปสุราษฎร์นะครับผมอ่าประมาณนี้ไปสุราษฎร์ธานีก็คือของชุดเนี้ยถือว่าเป็นท่อนตรงที่ครบนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโออ่ะ พี่เนี่ยจะทำวิดีโอใส่กับแข้งให้ดูด้วยว่าเอ้ยข้อควรระวังมีตรงไหนตูดก้านปลายก้านอ่าปอกลูกสูบหรือว่าเสื้อสูบเนี่ยตรงไหนมันต้องหลบต้องต้องเจียต้องแต่งต้องอะไรบ้างนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางการ ไล่หรือเป็นแนวทางให้ทุกคนได้เป็นสาระความรู้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ใช้โซ่กี่ข้อเสาเสื้อเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับผมจริงๆแล้วพวกนี้มันมีแนวทางหมดแหละแต่ว่าพี่อ่ะอยากจะมาทำวิดีโอให้ดูมากกว่านะครับผมนะครับก็เลยขออนุญาตน้องเขาว่าเออเดี๋ยวพี่ขออนุญาตช้าหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะจะทำวิดีโอใส่แข้งใส่อะไรให้ให้วัยรุ่นหลายๆคนได้ดูให้น้องได้ดูด้วยเป็นแนวทางเป็น guideline เผื่อเอาไปต่อยอดอะไรกันก็ว่ากันไปน้องเลยตกลงโอเค น้องก็ตามนั้นนะครับแต่พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมนะแต่ว่าเนี่ยในวิดีโอพี่ก็จะแถมลูกปืนแคมลบจัดให้ให้เขาไปเลย คู่หนึ่งนะครับ อ่าเพราะว่าน้องเขาง่ายพี่ก็ง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝาสูบนะเปิด port วัดซีซีเบ้าฝาอะไรให้เรียบร้อยแล้วไล่ไกเก้าห้าเป็นฝาแท้มาทำนะครับ อ่าอันนี้เป็นหลอดทองเหลือง ทั้งไอดีและไอเสียนะครับผมนะครับทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ port เพิดอะไรต่ออะไรนะครับผมนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกัน นะครับนี่นะครับ อ่าแล้วก็ อ่าก็ต่อมาก็คือ cam นะครับผมมี bush มี bush cam ให้นะครับผมแต่ลูกปืนรอบจากนี้ซื้อแยกต่างหากนะแต่อันนี้ให้กรณีพิเศษนะครับผม แล้วก็สปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวนะครับเป็นของแต่งนะครับใส่ คู่นอกคู่เดียวเลยไม่ต้องไปใส่ซ้อนนะครับแหวนรองบาวาล์วไอดีเอเชียใส่เหมือนเดิมนะครับผมเปลี่ยนซีกันวาล์วใหม่ทั้งไอดีเอเชียแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับรีเทนงรีเทนเนอร์ใช้ของเดิมได้นะครับผมแต่ว่ารีเทนเนอร์เจียตูดรีเทนเนอร์กับเล็บวาล์วลงไปหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อกันไว้กันซีลก้านวาล์วเนี่ยไปชนกระแทกกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้วาล์วขาดได้นะอันนี้คือข้อควรระวังนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มีอ่า สลักนะครับมีบูทปลายก้านให้นะครับผมก็คือ เอาไปใส่ได้เลยตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงอะไรแล้วนะครับผมปัดหลบให้เรียบร้อยนะครับผมตัดติดลูกอะไรเรียบร้อยไม่ต้องกลัวไปชนข้อชนอะไรแล้วเพราะว่านี้พี่เซตมาแล้วแหละแต่ว่าพี่พี่จะทำวิดีโอให้หลายๆคนได้ดูด้วยว่าเฮ้ยมันต้องระวังตรงไหนบ้างต้องทำตรงไหนบ้างนะครับผมกับแข้งหรือว่าตอนเวลาใส่เสื้อฝาเข้าไปนะครับ อ่า กิ๊บล็อกสลับสุดครบนะครับประเก็นเนี่ยทั้งทองแดงและประเก็นมีเนียมเนี่ยต้องทากาวนะครับ ทั้งทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองด้านเลยนะครับผมแล้วก็หัวฉีดนะครับหนึ่งหัวนะครับไล่แก๊สเก้าห้า อันนี้เป็นหัวฉีด เอส สาม นะซึ่งรถมันเป็น เอส สี่ เราต้องมีสายแปลงใช่ไหมสายแปลงเดี๋ยวพี่แถมให้นะครับผมแล้วก็หัวครอบเดี๋ยวพี่แถมให้อันนี้กรณีพิเศษนะครับให้ทุกคนเข้าใจนะครับไม่ไม่ใช่ได้ทุกคนนะอันนี้มันกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าน้องเขาอ่า ยังไงอ่ะเขา ยอมสละเวลาที่เขาต้องเสียเสียเวลารอของอ่ะเพื่อให้เราได้ทำให้หลายๆคนได้ดูทุกคนต้องขอบคุณเขานะจริงๆอ่ะไม่ใช่พี่นะเพราะพี่อยากเคลียร์ของให้ไวที่สุดอยู่แล้วเพราะพี่ไม่อยากดองของของมันเสร็จตั้งเกือบอาทิตย์แล้วอ่ะแต่พี่ไม่อยากดองของไว้เพราะว่ามันมันงานมันต้องรันออกไปไวที่สุดเพราะว่าของมันเยอะนะครับผมของมันเยอะแต่ละวันลูกค้าสั่งของเยอะมากนะครับผมก็เลยอยากให้รันไวที่สุดแต่ว่า มันเป็นกรณีพิเศษไงเพราะว่าจริงๆแล้วอาทิตย์หนึ่งมันมีประมาณ สามสี่ ชุดนะเนี่ยชุดแบบนี้เลยเฉพาะตัวนี้นะเฉพาะห้าแปดชักชักห้าชักสามเนี่ยมันเยอะมากแต่ว่า มันไม่มันไม่ว่างที่จะมาทำวิดีโอเพราะว่าวิดีโอวิดีโอหนึ่งมันมันต้องบอกรายละเอียดให้ครบแล้วก็ให้เข้าใจด้วยแล้วก็ต้องทำให้ดูด้วยซึ่งมันเสียเวลามากนะบอกนี้นะครับที่ผมทำวิดีโอที่พี่ทำวิดีโอให้หลายๆคนได้ดูว่าเออการประกอบนู่นนี่นั่นอ่ะมันคือสาระความรู้พี่ต้องทุ่มเทเวลาตรงนั้นอ่ะต้องเอาเวลางานของพี่มาทำตรงนี้ให้หลายๆคนได้ดูอ่ะก็ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะอันนี้บอกไว้ไว้เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับผมมันมันเหนื่อยมากจริงๆมันเหนื่อยกว่าการทำแต่งเบ้าฝาแต่งพอร์ตซีซี พอพอทางเดินพวกนี้ เหนื่อยกว่าการเซตอะไรอีกอะการทำวิดีโอมันยากนะครับผมโอเคครับทีนี้ก็ต่อมา ข้อเดี๋ยวเรามาดูงานข้อกัน นี้นะครับจะเป็นข้อนะครับผม ข้อไม่ได้ข้อไม่ได้ครอบนะครับ ข้อไม่ได้ครอบนะครับข้อเดิมเลยแต่ว่าธงสองจุดนะครับผมก้าน Y ร้อยแล้วก็ธงย้ายถาวรนะครับนี่ เห็นดูงานเชื่อมนี่ทางซ้ายทางขวา นะครับ และนี่ธงหนึ่งจุดเห็นป่ะและอีกจุดหนึ่งจุดใหญ่จุดกลางนะครับ นี่แล้วดูความนิ่งของข้อนะ ดูแล้วโอ้โหแล้วโคตรลื่นอ่ะ มันแบบลื่นเกิน นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ run-in กับตัวเครื่องยนต์นะ มันไม่โฟกัสแบบวัยรุ่น อ่าดูดูนะ เนี่ยมันนิ่งมากอ่ะ มันนิ่งแบบนิ่งจัดอ่ะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสป่ะ อ่านี่นะครับ เออนี่นี่นี่มุมนี้มุมนี้เห็นหน่อยนึงอ่านี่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 ชัดเลยมุมนี้ นิ่งมากเห็นปะ ดูดิแล้วเดี๋ยวดูนะพอพอพี่ปล่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์ศูนย์มันจะ มาตกเห็นปะ อ่าเดี๋ยวดูนะ ฟุบเดี๋ยวมันจะตกหน้าเห็นไหมศูนย์ที่ตกเห็นไหม เห็นยังนี่ขนาดยังไม่ได้รันอินอ่าลูกปืนข้างข้อนะ นี่สดๆเลยแล้วก็มียังมีน้ำมันน้ำมันน้ำมันเครื่องที่ว่าชโลมไว้ด้วยนะครับผม ยังมีน้ำมันเครื่องที่ชโลมไว้ด้วยนะครับ เห็นไหม โอ้โห นี่คือข้อเหวี่ยงแบบข้อควรระวังเลยนะข้อเหวี่ยงบางคนน่ะเดี๋ยวพี่มาบอกให้หมดเลยว่าการอัดข้อเหวี่ยงอันใส่ข้อเหวี่ยงมันต้องควรระวังตรงไหนอะทุกอย่างมันคือรายละเอียดหมดเลยนะเห็นปะ อ่าแล้วข้อพี่ก็ไม่ได้ไปกึงไปเจียตรงตูด ก้านสูบนะครับผมไม่ได้เจียเห็นปะเดิมๆเลยนะครับผมแล้วข้อเนี่ยมันจะขยับได้นิดนึงเนี่ย นะเพื่อระยะเวลาเครื่องมันร้อนอ่ะมันจะขยายตัวแล้วถ้าเหล็กมันขยายตัวแล้วมันมันขยายออกไปไม่ได้ ก้านจะล็อก ลูกปืนจะแตกเนี่ยลูกปืนเนี่ยจะแตกอันนี้คือข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดิมๆเลยก้านนะครับผมไวร้อยเดิมๆเลยนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังทุกอย่างนะครับเดี๋ยวพี่มาประกอบให้อีกทีว่ามันต้องดูตรงไหนเช็คตรงไหนอีกทีนึงนะครับผมแล้วข้อเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าตอกไปงัดไปใส่อะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวมาบอกทุกอย่างเลยว่าต้องใส่แข็งยังไงทำยังไงทุกอย่างเดี๋ยวมาบอกอีกทีนะครับก็ guideline ของประมาณนี้นะ จี พี เอส ยืนพื้นไม่ได้เลยร้อยร้อยหกสิบร้อยหกสิบสองหกสิบสี่เนี่ยสบายแน่นอนสไตล์รถทริปนะขึ้นแรงๆเลยเปิดแรงมากนะฮะเปิดแรงมากขึ้นแรงเลยนะครับผมแบบหมู่ๆเลยนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มาประกอบให้ดูอีกทีนะครับผมเป็นอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันเพราะว่า ไม่นั้นมันจะนานจะนานมากนะขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยทีเด็ดเลยนะเพราะว่าทำเยอะนะครับผม ต้องใช้สละเวลาไปเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะมาทำให้ทุกคนได้ดูได้ให้ข้อสงสัยด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อส่วนใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ต่อๆพิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing หรือช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับช่างตู่วัดหาน WNracing ด้วยนะครับ ไปแล้ววัยรุ่นรักทุกคน